เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม AREA F2 นะครับผม เราก็กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้ง และก็จะยาวนานนะ น่าจะยาวนาน ครั้งที่แล้วเราได้ stream ไป โอเค เก็บของแป๊บหนึ่งดูของก่อนอะไรมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม จริงๆ VIP เนี่ยได้มานานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ ตานี้เราจะเป็นฝ่ายบุกนะครับผม เดี๋ยวเปิดไมค์กับเพื่อนแป๊บหนึ่งโอเค
ยังไม่ได้เปิดเลย
พูดได้เลย พูดได้เลย เดี๋ยวตานี้เราจะเป็นฝ่ายบุกนะครับ
พี่บอกดิว่าพี่เล่นตัวอะไร
จะไปสนามเทนนิส
And now in together
ผมเล่นเป็นตัวอะไรวะ มันชื่อว่าอะไรวะ
เธอไหม
เออ มันอาวุธมันช่างแม่งเหอะเลียวไล่ไป นี่นะครับ เดี๋ยว
คัดแย่งที่เล่นไวส์ไรเล่นไวส์ไร
อยากเล่นไอ้นี่ว่ะ โล่อะเซ็งว่ะ ไอ้นี่หมดแล้ว โปรโมชั่นหมดแล้ว โปรโมชั่นหมดแล้ว อดเล่นเลย เดี๋ยวตานี้เราจะจริงจังหน่อยนะครับ เราต้องเอาแรงค์ให้ขึ้นโกลให้ได้
ทำได้เหรอ
ผ
มั่นใจขนาดนั้นเลย
มจะมึงเงียบก่อนดิ ผมจะลงคลิปทุกๆวัน วันไหนวะ ลงคลิปทุกๆวันอย่างนี้แล้วกัน อาทิตย์ อังคาร ศุกร์นะครับผม อาทิตย์อังคารศุกร์ ผมจะลงคลิปวันอาทิตย์อังคารศุกร์ เอ้ย เอาวันศุกร์ดีป่าวะ โอเค ศุกร์ก็ได้นะครับ อาทิตย์อังคารศุกร์นะครับ ทั้งลงคลิปทั้ง stream ผัดๆกันไปครับ ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น ต้องเรียนอีก เรียนออนไลน์ โอเค เดี๋ยว ระหว่างนี้เราก็ให้เพื่อนช่วยเราไปก่อนนะ ไปกันเลย
หมดแหละ
เข้าทางไหนเพื่อน
ไปกันเลยสิวะ
กล้องก่อนใครแย่งยิงกล้อง
เข้าทางไหน
ไอเจ
ก็เฮียแล้วยังไม่ได้ยิงเลย
เอ้ยพัดเราก็ได้พัดเราก็ได้
โยนให้กูเฉย
แล้วว่าที่ไหน
ฮะ
ไม่ใช่
เอ้ยมันอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นหนึ่ง
เอ้ยใครมากับพี่ได้บ้าง มาหน้าต่างขึ้นมาเนี่ยพี่อยู่เนี่ยเลย
สอง
เออ พี่เข้าชั้นสอง เดี๋ยวจะ
ไอเจไหน
นี่ไงอยู่หน้าต่างฝั่งที่เรากำลังเข้ามา ชึบ
พี่เราเข้ามาเกียร์
หา เดี๋ยวไม่ต้องยิงนะ ไม่ต้องใช้ปืนยิงนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันรู้ตัว
น่าจะได้ยินเสียงพี่ เอาเลย
มา ดูไว้ส่องไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงไปส่องไว้ก่อนส่องไว้ก่อน
ระเบิด
ตรงนี้เซิร์ฟเอเชียเหี้ยอะไร
วู้ มันมีอยู่ตัวหนึ่งฝั่งนู้นมันเล่นอะไรวะลืม
เฮ้ยพี่เฮ้ย
เออมึงตายแล้วเหรอ
เหลือแค่ครึ่งหลอดพี่
อยู่ไหนวะ
ผมก็ได้ยิงโดนไปเต็มๆเลยนะแค่ครึ่งหลอด
วูฟฆ่าวูฟได้หนึ่งว่ะ นะเดี๋ยว mark ไว้ให้ตรงนั้นมีหนึ่งตัว ตรงนั้นอะ
ประมาทอย่าพัดประมาทเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลย กูไปละ <laughs> ไปต่อหน้าเลย
อะไรวะ คนจะโชว์เทพไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ชูดา
เนี่ยกู mark ไว้ตรง mark กูเลยเว้ยไอตัว
ไม่มีใครสน
ระเบิด
ไม่มีใครสนใจมึงเลยมึง
ลงไปได้เลยมึงอะ
ไปละ
ไอบีมมึงลงไปได้เลย ไอเบิ้ม
โอ้ยมันก็ดังเกิน
ปิดเสียงแม่ง
เล่นทำเหี้ยอะไร
กูอัดคลิปอยู่
พี่เบิ้มผมมีอะไรจะมาบอกพี่ JEDI อ่ะตอนนี้ค่ะพี่ว่าพี่เป็นตัวถ่วงกา
อายอะไรอายอะไรอะไรมึงอะไร โอ้มึงเหลี่ยมไงควาย มึงเหลี่ยมไงกูเหลี่ยมมึงครั้งเดียว มึงเหลี่ยมกูสี่ตาเลยไอ้เหี้ยเนี่ยนิสัยมึงอะ ตอแหลไอ้เหี้ย เทคนิคเหี้ยอะไรเทคนิคทางสมองเหรอไอ้สัตว์ฮัลโหลฮัลโหล พอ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  พอไอ้สัตว์น่ารำคาญ
เสียงทำไมพี่
กูไม่ได้บอกว่าถ่วงสักคำเลยเว้ย
แค่บอกว่ากาก
เออจริง กูแค่บอกว่ามึงกูยังไม่ได้บอกเลยว่ามึงกากกูแค่บอกว่าพอกูเล่นกับมึงแล้วอ่ะกูแค่แรงตกตลอด อะไรอ่ะเนี่ยพัดมึงอ่ะโอ้
แต่ผมบอกเองว่าในทีมเรามีคนกากแต่พี่ JEDI ก็บอกว่าพี่เบิ้มไอ้เบิ้มไง
ไอ้เบิ้มมีตั้งหลายคน
แต่ในทีมเรามีแค่เบิ้มคนเดียว
โอ้ยก็แค่พูดแค่นี้เองไอสัตว์ทำเป็นเรื่องใหญ่
เจอโรงเรียน
เออกูสภานักเรียนทำไม
เข้ามาเถอะ
มึงตบกูมึงก็โดนตีตูดอ่ะเอาดิ <laughs> คุ้ม คุ้มเหรอ คุ้มเลยเหรอ10 ทีเลยเหรอ เออดีเลยไอ้เหี้ยแม่งมากูได้เรื่องคุยเลยสัตว์ เดี๋ยวคลิปนี้แม่งเงียบเกินไป ไอ้เบิ้ม
ว่าอะไร
เบิ้มเบิ้ม มึง ไอ้เบิ้มเดี๋ยวตาหน้ามึงเข้ามาเลยนะ อันนี้กูอยู่ในดิสทีม2ไง
ทีมหนึ่งมันเต็มพี่
ทีม1เต็ม เดี๋ยวถ้าทีม2เต็มอ่ะเดี๋ยวเอาทีม1กับทีม2มาแข่งกันแม่งเลย วอลแคน
พี่ใครก็ได้ฟอนต์กำแพงไหม
เออกำลัง ครบเป้าหมายแล้วเหรอไวจังวะ ผ่านมา6 นาทีแล้วเนี่ย
รถไฟเนี่ยชอบทุบกำแพงเนี่ยผม
มันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ
เขาบอกเขาทำไม
เอ้ยมึงปิดประตูดิวะ จะใครจะออกไปเล่นข้างนอกอ่ะ มันมีตัวอะไรบ้างได้ดูยัง กล้องน่าจะโดนยิงไปแล้ว2ตัว ระวังข้างบนด้วยใครขึ้นไปฟอสหน่อย
ไม่มันขึ้นไม่ได้พี่เราอยู่ชั้นสอง
เราก็ต้องขึ้น1ตัว EMP EMP The Lock 2ตัวละ
โอเค ช่วยสแกนช่วยสแกน ก็พี่พูดไม่ถูกแล้วก็เดือดร้อน
เธอไหม มันเข้ามาแล้วเหรอ ตรงไหนวะ
สองไม่มีใครช่วย
อ้าวตายได้ไงอ่ะอ๋อมาจากข้างบนไง
ใจมันจะเข้าหมด ยังไม่คิด
โอ้ย
โอ้ย แล้วกู มานอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เอ้า แม่งติดตู้ไอ้เหี้ย
พี่เอาเลยเลยซ้ำเลยซ้ำเลย ระเบิดแก๊สคุณไม่ช่วยเลยอะมันก็จะเสีย
กดที่สอง มันต้องซ้ำ เฮ้ย ขวามือ ขวามือ ข้างบนอีก ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ ตานี้ ดัก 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 เฮ้ย ดูข้างบน ยิง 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 เอ้ย นั่นแหละ เอ้ย เอ้ย นั่นแหละ
โคตรเลยอะ
น่าจะ
น่าจะที่ไหนล่ะ พี่ว่าไม่รอดละ เธอไหม เธอไม้มา
บุกแล้วบุกแล้ว
เธอไม้มา เดี๋ยวมันบุกทางหน้าต่างแน่เลย
เดี๋ยวล็อก
ทางหน้าต่างอ่ะ ใครเชื่อพี่บ้าง โอ้
เชื่อพี่
ต้องมีอยู่หนึ่งตัวที่มาหน้าต่าง EMP ตายยัง ตายแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว เอ้า ระเบิดกู โอ้ มันยิงระเบิดพี่ทิ้ง คะแนนถูกลบไป อ๋อ มันจะยิงระเบิดพี่ทำไมวะ
กระสุนได้หนึ่งนะ
อ๋อ เออ ช่างมัน โอ้ เพื่อนเราอึดมากเลย มันต้องมาข้างบนอะตัวหนึ่งอะ นั่นไง เฮ้ย มาทางไหนวะ นอนมาเลยเหรอ สุดยอด
มาพี่
คืบคาน 10 นาทีแล้ว
ตอนนี้ได้เป็นฝ่ายแล้ว ไปปลูกนะ กูขอไว้ที่ต่อไปสบาย ขอเล่นตัวอะไรดีวะ ขอลงแหละ พี่เล่นตัวอะไร
เอา EMP ไปดีกว่า
หมดไอ้ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย พี่มีอยู่4ตัวเองว่ะ
แกะรอย เอาหมดอายุแล้วเหรอพี่
เออ หมดอายุไขละ ตายหมดแล้ว <laughs> หมดอายุไข
อันนี้ก็ทะลุได้เหมือนกัน
เออเล่นตัวอะไรดีวะ
เออ กู EMP ก็ได้วะ อย่างน้อยกูก็สามารถทำลายศูนย์เล็งมันได้
แต่ถ้าไม่มีสูตรเองอ่ะ
ถ้าไม่มีศูนย์เล็งอะนะ ถ้าไม่มีศูนย์เล็ง ไอ้นี่ได้ มันมีอยู่แอปนึงอะที่โหลดเป็นศูนย์เล็งแปะในหน้าจอเลยเว้ย เจ๋งปะ เออ ใช่ เหมือนเลย
เอาพี่
ก็เมื่อก่อนที่กูโหดๆอะเบิ้มใน Call of Duty อะ กูก็ใช้ไอ้ศูนย์เล็งไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
โดนแบนปะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันเป็นเหมือนแค่ทีมแปะหน้าจอแบบแปะกระจกไว้อะ เหมือนเอาสติกเกอร์มาแปะไว้เฉยๆเออโคตรโคตรเฟี้ยวอะ
แล้วตอนนี้ข้าไม่
โอ้เมื่อก่อนค่าได้20กว่าตอนนี้15กูยังไม่ถึงเลย ฝีมือกู drop ลงเยอะเลยไอ้เหี้ย ครับ
เมื่อก่อนพี่คิวได้46ตัว
โอ้ยเมื่อก่อนมึงถามไอ้เบิ้มดิเนาะ พวกเรานี่ขาลุยกันเลยอะตัวเปิดตัวเปิด ตัวเปิดเลย ตัวเปิดเลย ชั้นสองเหรอ สุดยอดไปเลยเราเห็นหมดเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง เนี่ยแหละ
ไม่เกี่ยว
เจอ EMP กูนไอสัตว์ เฟียว เฟียวเงาะ
ไม่มีเกมเมอร์ เดี๋ยวให้แกะรอย
EMP ยังไงล่ะ
ถือปืนก็เท่นะเลย
EMP มันช็อตไฟฟ้าทำไมมันไม่ช็อตขาศัตรูบ้างวะ ดีมากเลยนะถ้ามันช็อตได้
เมื่อไหร่จะไปอาบ
เฮ้ยเราชาร์จจากข้างบนไหมเพื่อน
ได้พี่
อยู่ไหนกันปะ
มาข้างบนข้างบนเองขึ้นมาเลย เนี่ยกูอยู่
กูจะยิงจากระยะไกล
ตรงเนี้ยเนี่ย
จุดระเบิด ปิดปิด
เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรง mark เนี่ย
โอเคจุดระเบิดนะพี่มา ผมเอง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยว
ติดติด
พี่เตรียมปา EMP แล้วตอนนี้
เดี๋ยวพี่3 2 1ปิดปิด
ตูมดิ สวย อ้าวไอสัตว์คนละห้อง
โดน
คนละห้องแต่ทำลายอุปกรณ์ได้วะ ช่างแม่งอะ ไปลงล่างเองมาแปะได้ไหมแปะ ไม่ต้องแปะเอ้ยหรือจะแปะประตูดีวะ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
อ้าว ไประเบิดอะไรเยอะแยะจัง เออเดี๋ยวพี่มีระเบิดลูกเกี้ยง ตายแน่พวกมึง ตายแน่พวกมึง
พี่โดนอะไร
โดนโก
ไม่ใช่โปรหรอกพี่
EMP เข้าไป สวย
อยู่ดีกูก็ตาย
เฮ้ยพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมแล้ว
กูยิงแบบโง่ๆเลย ล้มได้ไงวะ เดี๋ยว
เดี๋ยวแก
อ้าวกูแตก
เจ๊
อะไร
คนอัดคลิปตายหา
<laughs> คนอัดคลิปตายหาตายคนแรกเลย ปา EMP ไม่ทันวะ
ไม่ได้หรอกตายคนแรกไอ้เหี้ย เนี่ย
นิ่งหมดเลยเหรอ
นี่
<laughs>
แรงกว่า
14 นาทีเองเหรอ
แต่ได้แค่คลิปเดียวละ
14 นาทีเองเหรอ14 นาทีไม่ใช่14 วิ เออ ช่างแม่งอะ14 นาที
ไม่กูมีชีวิตรอดอยู่แค่4 วิ
เออ เออว่ะ1 นาทีเองกูเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไร ช่างแม่ง เดี๋ยวมึงดูสกอร์กูนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ในสกอร์เยอะสุดอ่ะ
แต่พอกูทิ้งใช้ไม่ได้
ดูสกอร์กูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ โคตรเฟี้ยวเลย โว้วดาวกูล่วงไปหนึ่งดวง เอ้า เฮ้ย มีป้องกันว่ะ
เอ้ยกูมีป้องกันอยู่เยี่ยมเลย
เออกูก็มีป้องกัน สุดยอดไปเลยเว้ย
ไม่มีป้องกันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหน่าเสียดาย
โอกาสได้รางวัลกู61%แล้วตอนนี้โคตรเยอะเลย
ยังไม่ได้เหรอ
เออ ยังไม่ได้เลย
ใส่ดวงพี่ไม่ตรงทางพี่
เดี๋ยว กูออกก่อนเลยเดี๋ยวกูไปรับตังค์
เออ
โอเคโอเค
ทุกคนครับ
นิ่งไปหมด
ปิดเสียงมั่งทุกคนครับ ณ เวลานี้นะครับ ผมได้แพ้ไปแล้วครับ เรามีเวลา17 นาทีเองเหรอ น้อยมากเลยอะนะครับผม ช่างมัน ตานี้แพ้ เดี๋ยวตาหน้าเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว